สวัสดีน้องๆนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมาเจอกันเห็นน้องๆเครียดกับการติวO-NET มากเลยครับ ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับ การตอบข้อสอบO-NET สมมติโจทย์หนึ่งข้อ เขาบอกว่า หาคำตอบที่ถูกที่สุดครับ สมมุติโจทย์ว่า ซื้อไข่3ลูก ไม่เอาดีกว่า ซื้อไข่2ลูกในราคา5บาท
เขาเรียกเป็นใบ
ซื้อไข่2ลูกในราคา5บาท หากคุณซื้อไข่6ลูก คุณต้องจ่ายเงินกี่บาท ดูนะครับกอไก่5บาท ขอไข่15บาท ขอควาย20บาท งองู30บาท น้องๆดูโจทย์นะครับ กอไก่คือ5บาทขอไข่15 20 30น้องๆคิดว่าข้อไหนครับ
ขอทวนโจทย์
ซื้อไข่2ลูกในราคา5บาท ถ้าคุณซื้อไข่6ลูก คุณต้องจ่ายเงินกี่บาท
45
ไม่ใช่ครับ ดูคำตอบ
ครูแม่งโง่ว่ะ
2ลูกในราคา5บาท ถ้าคุณต้องการซื้อ6ลูก คุณต้องตอบข้อนี้ใช่ไหมครับ แต่ผิดครับ ข้อนี้ตัดออก30ไม่ใช่แน่นอน20ไม่ใช่ ตอบ5บาทเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
กลับไปดูโจทย์นะครับ ถูกที่สุด เพราะฉะนั้น เราซื้อ6ลูก15มันเป็นราคาปกติของท้องตลาด
คือแพงใช่ไหม
ถ้าเราซื้อ6ลูก5บาท มันจะเป็นคำตอบที่
ถูกที่สุด
ถูกที่สุด
ถ้า30จะเป็นอะไรคะแพงที่สุดนะ
ถ้าคุณเดินเข้าไปร้านซื้อไข่6ลูก15โอ้ธรรมดา ซื้อไข่6ลูกเท่าไหร่ครับ5บาทเฮ้ยถูกจังเลย ดูนะครับ นี่เป็นข้อสอบO-NET ที่จะมาหลอกน้องๆ ขอให้น้องๆโชคดีสอบO-NET ได้ทุกคนครับ